แว่นตา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ
อาย
เรื่องเลนส์ที่เหมาะกับผู้ที่มีสายตายาวตามวัยนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาการมองใกล้นะคะ หรือมีปัญหาสายตายาวตามวัยนะคะ เราสามารถแก้ไขด้วยด้วยเลนส์สายตาแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์กันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเรียกว่าเลนส์ชั้นเดียวหรือ Single Vision Lens ซึ่งเลนส์เนี้ยนะคะก็จะเหมาะกับคนที่มีสายตายาวตามวัยค่ะ ไม่มีค่าสายตาในระยะไกลนะคะ ซึ่งข้อดีของเลนส์ชนิดนี้นะคะ คือเราจะได้มุมมองภาพเนี่ยค่ะที่กว้างนะคะ ไม่ต้องปรับตัวเยอะ แต่แต่แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ คือต้องมีการถอดแว่นเข้าออกค่ะ เมื่อจะเปลี่ยนระยะการมองค่ะ จึงอาจทำให้เสียบุคลิกภาพได้ค่ะ เลนส์ตัวที่สองนะคะ เราเรียกมันว่าเลนส์สองชั้น หรือ bifocal lens ซึ่งเลนส์ตัวนี้นะคะจะมีข้อดีคือสามารถมองได้ทั้งระยะใกล้และก็ระยะใกล้ในแว่นตัวเดียวนะคะ แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะคะ คือมุมมองเนี่ยค่ะ มันจะแคบกว่าเลนส์ชั้นเดียว ไม่สามารถใช้ระยะคอมพิวเตอร์ได้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นรอยต่อบนตัวเลนส์ค่ะ ที่จะส่งผลต่อความสวยงามได้เหมือนกันนะคะ และเลนส์ตัวที่สามนะคะ มันคือเลนส์หลายระยะนะคะ หรือเราเรียกเลนส์ตัวนี้ว่า progressive lens ซึ่งเป็นเลนส์ที่มีการเกลี่ยค่าสายตาค่ะทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถมองได้ทั้งระยะไกล กลาง แล้วก็ใกล้ระยะกลางที่เราพูดถึงเนี่ยคือระยะคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ มันจะอยู่ในแว่นตัวเดียวกันเลยนะคะ ข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะคะ คือเราสามารถมองได้ทุกระยะในแว่นตัวเดียวเลยค่ะ โดยที่ไม่มีรอยต่อบนตัวเลนส์เลยนะคะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะ คือเราจะเห็นภาพบิดเบือนที่ด้านข้างค่ะ ซึ่งทำให้เราจะต้องปรับตัวกับเลนส์ตัวนี้เยอะหน่อยนะคะ ในช่วงแรก ๆ แต่หากว่าเราสามารถปรับตัวได้เนี่ยค่ะ ก็จะสามารถใส่แว่นตัวเดียว แล้วก็แก้ไขทุกปัญหาสายตาได้เลยนะคะ และหากท่านใดนะคะ อยากเข้ามาตรวจเช็คค่าสายตาอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้ามาตรวจได้ที่คลินิกแว่นตาไอน์สไตน์นะคะ ตรงข้ามกับศาลากลางนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ